ความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุดซีเกมส์ที่เดินทางไปถึงประเทศกัมพูชาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ภายใต้การคุมทัพของโค้ชอิสระศรีทะโล พร้อมด้วยทีมงานสตาฟโค้ช หลังจากลงฝึกซ้อมมื้อแรกที่สนาม EDC Stadium ซึ่งทางเจ้าภาพจัดไว้ให้ในมื้อแรกของทัพช้างศึกทีมชาติไทย หลังจากเดินทางมาถึงประเทศกัมพูชา ซึ่งมองจากสภาพโดยรวมก็ถือว่าโอเค แต่หากจะเจาะจงลงไปในรายละเอียดจะพบว่า สภาพหญ้าของสนามเป็นหญ้าใบใหญ่ และพื้นสนามไม่ค่อยเรียบเท่าที่ควร ทำให้ทีมงานสตาฟโค้ชเตรียมที่จะแก้ปัญหาด้วยการมองหาสนามฝึกซ้อมใหม่ ที่มองว่าจะมีคุณภาพมากกว่าเดิม เพื่อใช้ในการฝึกซ้อมและนักเตะจะได้ไม่ต้องมีปัญหาเรื่องการปรับตัว